มาชมกันครับเกมที่8นะครับไบร์ท ศรีราชาเปิดเฟรม กิ๊กเด็ดขาดกว่าเยอะ <laughs> ก็ดู3คนนี้แล้วกิ๊กเกี่ยวอะไรครับกิ๊กไม่เกี่ยวกิ๊กไม่ได้เล่นนะครับ พี่กิ๊กไม่ได้เล่นนะ คู่นี้ไม่สู้นะครับ ลูกขวาสุดเห็นไหมสีนิน
ไม่กลัวกลับบ้านแล้ว
ไบร์ทบอกแก้ครับลูกนี้เข้าสนุกนะ
กูโดนเนี่ยถามว่ากูบอกไหม
เลือกคัดเหลี่ยมนะครับลูกนี้ โอ้โหทำได้ดีครับสีนิน เป๊ะเลย
โดน
ขาวมงมาอีกอยู่ยังไง ก็ยังติดชิ่งนะ โอ้หลุมกลางไม่ขาวมันอยู่แถวนี้นะไม่น่าเล่นครับสีนิน โอ้ยังมีโชคเหมือนกันครับโฟน เนี่ยพอดูมุมนี้คือ ถ้าสู้ไม่ลงแล้วขาวมันจะอยู่แถวนี้เนี่ย ถ้าขาวมันหนีไปข้างล่างอ่ะน่าสู้ครับ ไม่เอาแล้วครับหนีไปแล้วครับ โอ้เด้งมาโดนบางกว่าที่ไบร์ทตั้งใจนะครับอย่างนี้ตายครับแดงลูกหลุมขวามือ เลื้อยทำงานแล้วอุปสรรคมีแดงติดชิ่งลูกเดียวนะตอนนี้ กันแล้วมันไปโดนบางนะครับเขาจะทิ้งขาไว้ชิ่งบนนี่นะ สนุกไม่พลาดเลยก็แชมป์โลกไปแล้วสิครับ ตกก็ไม่ให้พลาดนะกันก็ห้ามพลาดท่านผู้ชมนี่ ลายโต๊ะเมื่อสักครู่ที่ไบร์ทแทงมาก่อนหน้านั้นโฟนก็แทงกันน้ำตาลนะเกือบลงนะถ้าจำกันได้นะครับ ลูกไกลๆปล่อยมาต้องบอกว่าต้องเผื่อนะครับต้องเผื่อน้องกล้าเผื่อ ไม่จำเป็นต้องหมดนะไม้เดียวครับสีนินเนี่ยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาก็รอจังหวะได้นะ ในหน้า AB ไม่ต้องรีบต้องร้อนครับ มีโยกเลยกลัวขาวไปเกี่ยวชมพู โอ้โหแล้วบีบได้ดีครับเนี่ยโฟนออกมาได้แทงแต่ละลูกนะ หลุมกลางอีกแล้วโฟน เก็บตกอย่างเดียวครับ บางกว่าเยอะเลยสีนิน ได้ไปอีก2เป็น13นะ โอ้โห เข้าทางสีนวลหมดเลยนะตอนนี้ ถึงไหมหลุมกลาง ชนกันไหม สวนสนามเกือบไปนะ จ่ายให้ด้วยให้ผมจ่ายอะ <laughs> ใครสั่งน้ำร้อนน้องก็เดินถูถามไปทั่วแล้วนะน้ำร้อน เนี่ยดูโฟนได้แต่ละลูกนะ มือสะอาดนะครับ วางบนชิ่งอย่างเดียว แทงไปสะดุ้งไปแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่ พัทยาครับวันนี้อยู่ S1 Pool and Sport Bar พัทยาครับ วันนี้ตั้งไว้เขี่ยน้ำเงินนะ เอาน้ำเงินออกมาเล่นด้วยครับจุงนางไปเลยนะสีนิน จุงน้ำเงินออกมายังไงโดนหนาไปนิดนึงกลายเป็นดีดนะครับ
เฮ้ยดูเลย โต๊ะอะไรเป็นแสน โต๊ะอะไรหมูไม่ได้มาเยอะหรอกเราโต โตต้อง2-3 แสน มันได้
เราจะพิมพ์ TikTok เปล่าพิมพ์ต่อต่อเปล่า แล้วกดผิดเป็นคอคอเปล่า แอดมินก็ไปรีบแบนเขา พี่โตเอสฟันกับข้าว เมื่อกี้น้องเขาไปซื้อข้างนอก <laughs> ยังไม่ได้ชิมที่นี่เลยครับ พอดีขับรถรีบมา ที่นี่ตั้งกล้อง ยากนิดนึงครับ โฟนทุกไม้เลยนะ เป็นนักปั้นมือทองนะวันนี้โฟน หวานหวานนะไซยิดหวานหวานแรงเกินแล้วสีนินแรงเกินแล้วโอ้โห เกินไปบานเลยครับนี่แทงหวานหวานมาเนี่ย ครับสีนินแล้วเขาไม่มีฝืนไม่มีอะไรนะครับ ได้2ได้3ได้4เก็บ ไหล ว่าคู่นี้ต้องปรับเกมกันแล้วต้องคุยกันหน่อยแล้ว ขาวยังไงปลอดภัยชิ่งยานนะเนี่ยดูวิ่ง ได้ไป20เลยนะเกมนี้โอ้โหกลับมาขึ้นไป 2,300 นี่เป็น 2,300 ครั้งที่2แล้วใช่ไหม ครั้งแรกเนี่ยผ่านไป3เกมนะครับก็ขึ้นมา 2,300 นี่ผ่านไป8เกมครับสีนินก็นำ 2,300 นะ อาจารย์อย่าเพิ่งบัง 2,300 ถูกต้อง